4 ราศีดวงการเงินรายรับดีเว่อร์รายจ่ายเอาอยู่คุมไหวคือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่าไปเช็คดวงการเงินกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะราศีพฤษภการเงินรายรับดีกว่าที่คาดส่วนรายจ่ายมีแต่เรื่องเดิมๆนอกแผนพอมีบ้างราศีเมถุนการเงินรายรับมีมากกว่า1ทางแต่รายจ่ายก็มีมากตามไปด้วยเช่นกันหมุนดีๆราศีตุลการเงินรายรับกลับมาน่าพอใจอีกครั้งส่วนรายจ่ายค่อยๆจัดการได้ดีขึ้นราศีพิจิกการเงินรายรับดีกว่ารายจ่ายพอสมควรรายจ่ายหมดไปกับของใช้สิ้นเปลืองเยอะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะเพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นยังไง เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665